เหี้ยอยู่ อันนี้ก็ผมจะมารีวิวนาผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ประมาณ100อะไรครับ จากนี่ไปนู่นนะฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
มันจะมี เถียงนาไม่ใช่เถียงนาเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นโพนปะโพนใหญ่ๆนะครับ
อ่า
ผมจะว่าจะไปทำเถียงนาอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนแรกก็อันนี้ผมก็อยู่หน้าถนนที่ผมสร้างไว้เองนะ แล้วนั่นก็คือคฤหาสน์ผมอยู่ในป่านะฮะ อาจจะไม่เห็นหรอก เพราะพวกมันโง่
ตึงอะครับ
โอเค
ไม่ต้องอะไรมาก
ก็อันนี้ก็ชาตากล้องกับลูกศิษย์ผมนะฮะ ลูกศิษย์มันนี่ด้วยน้อง เข้ากล้องนะครับ
ครับผม
เขาน่าจะหล่อนะครับ คนนี้
<laughs>
นี่หล่อมากนะครับ ดูด้วยตากล้องนะ ตากล้องนี่
ไอ้เหี้ยหน้าตาเหี้ย
อันนั้นก็ จะเป็นระเบิดนิวเคลียร์ผมนะครับ ไอแดดนั่นน่ะเชียสัง
ส่งแดดดิ
อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของนาผมนะครับก็
<laughs>
ฝั่งนี้100ไร่ฝั่งนี้ก็จะ1,000ไร่นะครับ เห็นภูเขาฝั่งนู้นไหมภูเขาพังกระต่ายสัตว์กล้องไปทางนู้น อาจจะไม่เห็นหรอกเพราะกล้องมันกากไอ้เหี้ย
มันไม่เห็นหรอก มันไม่เหมือนสายตาคน
นี่นะฮะ
เอ้ยนั่นรถแห่วะไหนอยากรถแห่
ฮะ เชียร์รถแห่นะรถแห่เราเจอรถแห่นะฮะ
รถแห่
ตากล้องมันโง่ไอ้เหี้ยไม่ใช่หรอกมา แล้วก็จะมารีวิวพื้นที่บ้านเห็นไอ้เถียงนานั้นไหมมีหลังคาสีนั่นน่ะ
หลังคาสีไหน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นปะ
สังกะสีอ่ะ
ใช่หลังคาสังกะสีนั่นคือ
ไอ้จะซูมหน้ามีเป็นรัวๆเลยเชี่ย
บ้านไอ้เหี้ยเบส บ้านไอ้เหี้ยเบสเองนะฮะใช่ไหมน้อง
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมบ้านน้องมันเท่อย่างน้องถ้าเกิดลมมาปึ้งเดียวไม่ใช่ปิวแล้วเหรอ โอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็น
ประมาณ ประมาณ100 ล้านอ่ะ
ยามผมนะครับน่าจะเป็นฮอผมนะเป็นนกเหมือนนกเป็ดบินกาบๆอยู่นะฮะ
หันไปทางนู้นสิครับตากล้อง
ใช่ฮะไม่ต้องมาโฟกัสหน้ากูหน้ากูมันหล่อธรรมดา
นู่นนกอยู่ทางนู้นครับ
ครับก็อันนี้ก็ผมจะมารีวิว พื้นที่ไร่ผมนะพื้นที่ไร่ผมก็จะเป็นหมื่นไร่นะฮะอันนี้ก็
อ๋อ อย่าไปดูนะไทย
ที่เลี้ยงไส้เดือนผมนะครับ ตรงนี้นะที่เลี้ยงไส้เดือนผมนะฮะก็
<laughs> ที่เรียนเล็กในปูนที่เรียนเล็กในปูน
ใช่ฮะไส้เดือนเลี้ยงในปูนฮะก็ผมก็เดินได้เดินจากนู่นนะ ผมได้เดินมาจากทางนู้นนะ ผมเดินมาไกลแล้วอ่ะผมหิวข้าวไม่มีข้าวกินเลยอ่ะป่ะเดี๋ยวตากล้องตามผมมา เราต้องเดินไปเรื่อยครับต้องเดินไปเรื่อย
พอดีตึงอะครับ
ใช่ครับพอดีตึงกล้ามขามีครับ
เฮ้ยตรงนั้นจุดอะไรอะตรงนั้นจุด
เราเดินไปเรื่อยชมวิวพื้นที่นาแล้วครับชมวิวพื้นที่นาเราก็
เฮ้ยตรงนั้นจุดอะไรครับ
ตรงนั้นจุดอะไรอ่ะ ไปตรวจสอบอ่ะ โอ้ปล่อยมันเถอะเฮียปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวกูค่อยแจ้งตำรวจจับไอ้สัตว์กูค่อยแจ้งตำรวจจับโอเค
ตึง อุ้ยตด เมื่อกี้
มานี่เข้ากล้องกูดิเขินเฮียอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ผมตดนะพี่
ไม่ตายหรอกเฮียตดให้ตากล้องได้กินพอ อันนี้ก็ผมก็ได้เดินมาไกลนะได้ประมาณ1 โลแล้วฮะ
100 โล
อีก2 โลน่าจะถึงเป้าหมายแล้วครับมันจะมีแลมโบจอดอยู่ 3-4 คันอยู่ตรงนู้นครับ มันจะมีรถไอ้ตากล้องคันหนึ่งครับที่ว่ามันพังไปแล้วไปซ่อมร้านผมนะฮะ
รถตากล้อง
ใช่รถตากล้อง
รถโคตรกากเลยครับ
รถเฮียไม่รู้แม่งรถตาพังไอ้สัส
เอารถตามมาขับแม่งพังนะทุกคน
เออเฮียขี่ภาษาอะไรมึงนี่
ไอ้เหี้ยหยุดอัดเถอะ